ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับคุณครูแท็กเหมือนเดิมนะครับผมครับในชั่วโมงที่แล้วนะครับเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนค่าประจำหลักของทศนิยมนะครับในวันนี้ที่ครูบอกไปว่าเราจะมาต่อในเรื่องของการเขียนทศนิยมในรูปการกระจายนะครับเอาละครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมการเขียนทศนิยมในรูปการกระจายนะครับตัวชี้วัดค1.1 ป.5/1 นะครับ เขียนเศษส่วนที่มี ตัวส่วนเป็นตัวประกอบนะครับ ของ 10 หรือ 100 หรือ 1,000 ในรูปทศนิยมได้นะครับผม เอาละครับก่อนที่เราจะไป ในเรื่องของการเขียนทศนิยมตอนนี้ คุณครูจะให้นักเรียนลองมาทบทวนนะครับการเขียน ในรูปการกระจายของจำนวนเต็มก่อนนะครับ การกระจายของจำนวนเต็มนะครับ ครูขยับแป๊บหนึ่งครับการกระจายของจำนวนเต็มนะครับ เริ่มนะครับอันนี้อ่านว่าเท่าไหร่ครับ คำอ่านของครูไม่ให้เขียนแล้วเนาะนักเรียนน่าจะอ่านได้กันทุกคนนะครับ 8,527,452 นะครับเขียนในรูปการกระจายได้ยังไงนะครับนักเรียนก็ต้องไปดูค่าประจำหลักของมันนะครับเริ่มที่เลข8นะครับคราวนี้ในรูปการกระจายเราใช้วงเล็บนะครับเริ่มที่เลข8เราเขียนเลข8มาเลยก็วงเล็บครับ8อยู่ในหลักอะไรครับหลักล้านก็คือ8คูณ1ล้าน ครับอันนี้คือรูปการกระจายนะครับ8คูณ1ล้านบวก ต่อมาเลขอะไรเลข5ครับ บวก5คูณเท่าไหร่ครับ5คูณ1แสน นะครับบวก5คูณ1แสน ต่อมาบวกบวก บวก ต่อมาหลักหมื่นใช่ไหมก็2คูณอะไร2คูณ10,000ครับ2คูณ10,000วงเล็บปิดบวก 7คูณ 1,000 7คูณ 1,000 บวกด้วย วงเล็บ4คูณ100ก็คือ400นะครับบวกด้วย วงเล็บ5คูณอะไร5อยู่ในหลักอะไรหลัก10และบวกสุดท้ายคือบวกอะไร บวกด้วย2คูณ1ครับ อันนี้คือรูปการกระจายของ จำนวนเต็มนะครับก็คือง่ายๆคือเอาเลขด้านหน้าคูณกับหลักมันนะครับก็คือ8อยู่ในหลักล้านก็คือเอา8คูณ1ล้านนะครับบวกด้วย5อยู่ในหลักแสนก็5คูณ1แสนบวกด้วย2อยู่ในหลักหมื่นก็2คูณ10,000บวก7คูณ1,000อยู่ในหลักพัน บวกด้วย4คูณ100 4อยู่ในหลักร้อยนะครับและ5คูณ10 5อยู่ในหลัก10และ2คูณ1 2อยู่ในหลักหน่วยนะครับอันนี้คือทบทวนการเขียนรูปการกระจายของจำนวนเต็มเนาะคราวนี้ เรามาดูการเขียนรูปการกระจายของทศนิยมดูบ้างนะครับ การกระจายของทศนิยมนะครับก็ โดยทบทวนนะครับค่าประจำหลักของ 5.7 นะครับ ครูเขียนก่อน5กับ7ถ้าเรียนดูก่อนว่า5อยู่ในหลักไหน มันอยู่ตำแหน่งหน้าจุดเพราะฉะนั้น5อยู่ในหลักอะไรหลักหน่วยครับ หน้าจุดคือหลักหน่วยนะครับก็มีค่า5ครับ มีค่าเท่ากับ5 7อยู่ในหลัก หลังจุดตำแหน่งแรกคือหลักอะไร หลักอะไรครับหลักส่วน10ครับ หลักส่วน10ก็มีค่าเศษ7ส่วนเท่าไหร่ เศษ7ส่วน10หรือ 0.7 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราเขียนในรูปการกระจายนะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ 5.7 เท่ากับ 5คูณ1คือ5อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องคูณ1บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย7คูณ7อยู่ในหลักอะไรหลักส่วน10ก็เศษ1ส่วน10ครับ เรียบร้อยครับเสร็จครับ อันนี้คือรูปการกระจายนะครับของ ทศนิยมอันนี้คือทบทวนนะครับคราวนี้ในส่วนข้อมูลครูจะไม่เขียนนะครับเรามาดูตัวอย่างที่1ครับ ตัวอย่างที่1ที่ครูให้นะครับ ตัวอย่างที่1ครับ ให้นักเรียนเขียนรูปการกระจายของ 80.24 คำอ่านไม่ต้องเขียนเนาะอ่านได้ทุกคนนะครับ เริ่มที่ตัวแรก8อยู่ในหลักอะไร8อยู่ในหลัก10เนาะก็วงเล็บ8คูณเท่าไหร่8คูณ10เก่งมากบวก0อยู่ในหลักอะไร หลักหน่วยก็0คูณอะไร0คูณ1ครับ เยี่ยมบวก 2ตัว2 2คือตำแหน่งที่1ของทศนิยมก็วงเล็บ2คูณ2อยู่หลักส่วนอะไรส่วน10ก็เศษ1ส่วนอะไร เศษ1ส่วน10และบวกสุดท้ายเลข4อยู่ในหลัก ส่วนร้อยก็วงเล็บบวก4คูณเศษ1ส่วน100เสร็จครับเรียบร้อย ง่ายไหม การเขียนรูปการกระจายนะครับต่อไป อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างที่2ครับ ให้เรียนเขียนรูปการกระจายของ 407.705 นะครับอันนี้รูปการกระจายนะครับ 407.705 คำอ่านไม่ต้องเขียนนะครับน่าจะอ่านได้ทุกคนแล้วก็เริ่มที่ตัวแรกเลข4 4อยู่ในหลักร้อยวงเล็บ4คูณอะไร4คูณ100ได้400บวกด้วยวงเล็บเลข0อยู่ในหลัก0อยู่ในหลัก10ใช่ไหมก็0คูณอะไร0คูณ10คูณกับหลักของมันบวกด้วย7ต่อมา7ตรงนี้ครับ7ตรงนี้7วงเล็บ7คูณ1อยู่ในหลักหน่วยครับ จำนวนเต็มเสร็จแล้วต่อไปมาดูหลังจุดหลังจุดตัวแรก7ตัวนี้ อยู่ในหลักส่วน10ใช่ไหมก็วงเล็บ7คูณหลักส่วน10ก็เศษ1ส่วน10วงเล็บปิดต่อมา0ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนอะไรส่วนร้อยครับก็วงเล็บ0คูณ เศษ1ส่วน100วงเล็บปิดและ สุดท้ายครับ บวกด้วย5คูณอะไร ตำแหน่งที่3คือหลักอะไรนะหลักส่วนอะไรนะ ส่วนพันเก่งมากก็5คูณเศษ1ส่วน 1,000 เรียบร้อยครับ อันนี้คือรูปการกระจายนะครับผมเอาละครับวันนี้คุณครูให้แบบฝึกหัด ให้นักเรียนกลับไปทำนะครับทั้งหมด5ข้อนะครับรูปการกระจายนะครับเขียนแต่รูปการกระจายมานะครับ ประมาณข้อละบรรทัด2บรรทัดนะครับทำงานให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้ตรงคำตอบด้วยปากกาแดงให้ครูด้วยนะครับครูจะให้คะแนนในส่วนนั้น นะครับผมเอาละครับในวันนี้ก็ได้เรียนเรื่องของ ทศนิยมในการเขียนรูปการกระจายนะครับในครั้งต่อไปคุณครูจะสอนเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะครับขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนและทำแบบฝึกหัดมาส่งครูด้วยนะครับสวัสดีครับ